ในส่วนของ คดีเมื่อวันเมื่อวันศุกร์นะครับคงคงไม่ได้มีผลในในแง่นั้นเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินนะครับ ส่วน กรณีดูไบนั้นเนี่ยก็มีประเด็นเดียวนะครับก็คือว่า เขาเคยพูดกันไว้กับเราว่าจะไม่ให้มีการใช้ พื้นที่ของเขาเนี่ยในการมาเคลื่อนไหวในลักษณะซึ่ง สร้างปัญหาในทางการเมือง ก็คงจะมีเฉพาะประเด็นนั้นเท่านั้นเองครับ
จากความเสียหายของคำพิพากษาเมื่อวานนี้มันมีมูลค่ามากกว่า สามหมื่น ล้าน ท่านี้แนวทางของรัฐบาลเนี่ยจะเข้าไปอายัดต่อไหมแล้วก็ ถ้าไม่พอเนี่ยแนวทางรัฐจะดำเนินงานไงต่อไป
คืออย่างนี้นะครับขอกลับไปอีกครั้งว่า ผลของสิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อไปเนี่ยก็จะให้ทางอัยการนะฮะเขาเป็นคนแนะนำ ว่าจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรในเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้น นะแต่ตรงนั้นจะไปปนกับ ในส่วนของการที่ให้มีการยึดทรัพย์เนี่ยไม่ได้ นะการยึดทรัพย์เนี่ยเป็นเรื่องของการร้องว่าทรัพย์สินของ อดีตนายกเนี่ย เพิ่มขึ้นนะฮะโดยไม่ชอบ ก็ มีการยึดส่วนต่างไปนี่เราฟังจากศาลคือท่านบอกท่านยึดส่วนต่างของเดิมก็คือคืนไป นะซึ่ง หลายคนก็มาถามตัวเลขไม่เห็นเท่ากับความเสียหายเลยนะความเสียหายรู้สึกจะมากกว่านั้นนะเราก็ต้องตอบว่าเรื่องความเสียหายเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งหน่วยงาน ที่เป็นตัวแทนของรัฐที่ได้รับความเสียหายเนี่ยเขาจะต้องเอาคำพิพากษาเนี่ยไปดู แล้วก็ดำเนินการต่อว่าจะต้องทำอย่างไรที่จะแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นได้
ท่านนายกครับพัฒพงศ์จากเดลินิวส์ฮะ จะถามท่านนายกเรื่องนโยบาย เรื่องสื่อนะฮะเพราะว่าดูเหมือนว่าหลายฝ่ายติงตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนกระทั่ง น่าจะอาจจะไปถึงวันที่สิบสี่เนี่ยฮะท่านนายกมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องเรื่องสื่อยังไงหมายถึงสื่อของรัฐนะฮะ
ติงว่า
เอ่อบางฝ่ายบอกว่าเหมือนคล้ายๆเป็นลักษณะชี้นำมากไปหรือเปล่า
คือผมก็ต้องเรียนนะฮะว่าในภาวะที่สังคมก็มีความคิดเห็นที่ค่อนข้างจะ แตกต่างกันเนี่ย ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องยาก แต่ว่านโยบายเราเนี่ยก็คือว่าทุกอย่างมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงครับ การให้ข้อเท็จจริงมันก็เป็นหน้าที่ของของภาครัฐนะครับทีนี้ถ้าใครเห็นว่าเราไม่ได้ให้ข้อเท็จจริงมีปัญหาเนี่ยเราร้องเรียนมานะผมก็ยินดีนะครับที่จะรับรับฟังแต่ว่าถ้าข้อเท็จจริงแต่ว่ามันไม่ถูกใจอันนั้นก็คงเป็นคนละประเด็นกันนะครับ
ผมเฉลิมชัยนะจากแนวหน้า ผมถามนิดนะฮะคำพิพากษาของศาลฎีกาเมื่อวานนี้ครับ เราคิดที่จะทำเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แจกจ่ายไหมครับ เพราะว่าผมคิดว่ามี detail มากมายครับ
ครับก็ก็ควรจะทำครับผมคิดว่าก็ควรจะ ทำเพราะว่า ก็ควรจะทำความเข้าใจกับต่างประเทศนะครับว่ามันเป็นเรื่องอะไรเพราะเชื่อว่าจะเป็นเรื่องที่มีการไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กัน
ท่านท่านนายกครับท่านทักษิณเพิ่งส่งข้อความเข้ามือถือมาครับว่าไม่ยอมรับประกาศไม่ยอมรับคดียึดทรัพย์เพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ขณะที่ประชาชนส่วนหนึ่งก็เข้าก็เชื่ออย่างนั้น แนวทางรัฐบาลจะมีอย่างไรบ้างครับ
คืออย่างที่ผมเรียนนะครับ ว่าการตัดสินเนี่ยก็จะมีทั้งคนพอใจไม่พอใจ ปกติผมก็ไม่เคยเห็นคนที่แพ้คดีพอใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะไม่พอใจ แต่ถามว่า ยอมรับไม่ยอมรับเนี่ยเราเอาความรู้สึกตัวเองไม่ได้ แล้วเราก็ต้องเชื่อในกระบวนการยุติธรรม นะฮะคุณทักษิณก็ชนะมาหลายคดี บางทีชนะก็บนความกังขาของหลายๆฝ่ายแต่ว่าสังคมต้องยอมรับกระบวนการนั้นนะครับ สังคมต้องยอมรับผลของคดีนั้นๆ แล้วก็คดี ที่ตัดสินไปเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่าทางศาลเนี่ยก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ในการแจกแจง รายละเอียดต่างๆออกมานะครับซึ่ง คุณทักษิณก็ยังมีช่องทางอยู่นิดหน่อยนะครับในเรื่องการที่จะอุทธรณ์ถ้าคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยประเด็นอะไรอย่างไร นะแต่ว่าก็ต้องเข้าเงื่อนไขตามตามรัฐธรรมนูญ ผมก็ไม่แปลกใจนะครับแต่ผมก็อยากจะย้ำว่า พวกเราทุกคนนะครับก็ต้องก็ต้องยอมรับผมก็ ผมก็ดูคำพิพากษามาหลายคดีครับเห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้างแต่ผมคิดว่าเราต้องเคารพอำนาจหน้าที่ของของแต่ละฝ่ายแล้วก็ถ้าเราไม่มีหลักฐาน อะไรที่บ่งบอกว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยถูกบิดเบือน นะฮะเช่นว่า ผู้พิพากษาไปรับสินบนมีวาระแอบแฝงอะไรเนี่ยเราก็ต้องเชื่อในกระบวนการยุติธรรมของเราและถ้าเราไปพบว่ามันมีกรณีแบบนั้น ก็สามารถที่จะดำเนินการได้ใช่ไหมครับก็ไปฟ้องร้องผู้พิพากษาได้ว่าท่าน ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ
สุภางศิริเดชจาก
ท่านนายกครับ
เอ เอส ที วี อีกครั้งต่อเนื่องนะคะ อาตอนนี้คือสิ่งที่น่าห่วงคือมีฝ่ายฝ่ายที่ไม่ยอมรับเนี่ยมีการนำไปพูดว่าศาลเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ตรงนี้ในฐานะที่นายกเนี่ยดูแลรัฐบาลเป็นผู้บริหารรัฐบาลจะทำยังไงให้เข้าใจเพราะว่าต่างชาติเขาก็จับตามองตรงนี้อยู่มากอะค่ะ
คือผมคิดว่าเรื่องใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเลยนะครับฝ่ายบริหารในขณะนี้ก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับกระบวนการยุติธรรมเลย นะไม่ได้เข้าไปแทรกแซงไม่ได้อะไรเลยมีหน้าที่อย่างเดียวในช่วงสุดท้ายก็คือดูแลความปลอดภัยของผู้พิพากษา เพราะถูกคุกคาม นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของเรา นะครับถ้าหากว่าจะจะวิจารณ์ไปเนี่ยมันมันมันก็วิจารณ์ได้ครับแต่ว่ามันต้องดูเหตุดูผลกัน นะครับถ้าถามว่าถ้าถ้าจะใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองทำลายล้างถ้างั้นทำไมศาลไม่ยึดหมดอะฮะ ถ้าถ้าจะบอกว่าศาลมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองจะทำลายล้างเป็นเครื่องมือของคนนั้นคนนี้ ก็คงยึดหมดไปแล้วแต่นี่ศาลก็ดูตามหลัก นะท่านก็แจกแจงมาหลายคนก็ไม่พอใจนะครับบางคนบอกทำไมไม่ยึดหมดเสียหายมากกว่าอีกแต่ศาลก็แจกแจงให้เห็นว่าเขามีมาก่อนท่านมีมาก่อนมีมาก่อนก็คืนให้ นะนี่ก็คือสิ่งที่เราก็ต้องยอมรับครับ
ท่านนายกครับที่ท่านนายกเองก็บอกว่าคำพิพากษาที่ออกมาทำให้มีมุมมองแตกต่างกันไปนะครับและจากตัวท่านนายกเองประเมินว่าคำพิพากษาที่ออกมาจะเป็นเงื่อนไขที่สำคัญหรือเป็นเหตุผลให้การชุมนุมวันที่ สิบสี่ มีนาของกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยรุนแรงไหมและท่านนายกได้เตรียมการรับมือยังไงครับ
ที่จริงบางทีเวลา มันเกิดเรื่องอะไรแล้วก็มันผ่านมาเนี่ยนะฮะ เราก็จะลืมไปว่า เราอาจจะลองสมมุติสถานการณ์ คือผมคิดว่าเมื่อวานเนี่ย สมมุติศาลท่านตัดสินเป็นอย่างอื่น เช่น ยึดหมด หรือไม่ยึดเลย ถามว่าการชุมนุมวันที่สิบสี่มีนามีไหมครับ มันก็มีอยู่ดีครับ มันก็มีอยู่ดีแหละครับเพียงแต่ว่าอารมณ์การชุมนุม การพูดเพื่อเป็นเงื่อนไขในการเชิญชวนคนมาชุมนุม ก็จะเปลี่ยนมุมมองไปเท่านั้นเอง ผมว่าเราต้องมองอย่างนี้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าการเคลื่อนไหวเนี่ย ของผู้ชุมนุมซึ่งก็อาจจะมีวัตถุประสงค์ผู้ชุมนุมแตกต่างกันไป ก็ก็ต้องไปดูว่าตรงนั้นเนี่ย มันก็จะต้องมีต่อไป แต่ว่าหน้าที่ของของรัฐบาลก็คือดูแลให้เกิดความสงบเรียบร้อยหน้าที่ของสังคมก็คือต้องช่วยกันดูแลว่าทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายแล้วเราก็เดินต่อไปครับ
เขาบอกเขาจะเผด็จศึกรัฐบาลก่อนเมษาครับ
คือไอ้เรื่องการพูดอย่างนี้ก็เป็นเป็นเป็นปกติของของผู้เคลื่อนไหวนะครับแต่ผมบอกได้ว่ารัฐบาลเนี่ย ไม่ได้มองตัวเองเป็นศัตรูกับผู้ชุมนุม รัฐบาลไม่เคยคิดบอกจะไปเผด็จศึกใครรัฐบาลดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าจะผู้ชุมนุมหรือไม่ชุมนุมเหมือนกัน เพียงแต่ว่าใครทำผิดกฎหมาย นั่นเป็นหน้าที่รัฐบาลที่ต้องรักษากฎหมายเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ได้ไปต่อสู้กับเขาครับ เขาอยากจะต่อสู้รัฐบาลก็ไม่ต่อสู้ด้วยรัฐบาลมีหน้าที่ดูแลประโยชน์ส่วนรวมเท่านั้นเอง
เขาขอนายกข้อเดียวให้ยุบสภาให้เขาไม่ได้
ก็ผมก็บอกเขาแล้วไงครับว่าถ้าเขาคิดว่าจะยุบสภาแล้วทำให้บ้านเมืองดีขึ้นก็แสดงให้ผมเห็น
เขาก็บอกว่านายกยุบก่อนแล้วเขาจะถอย
เขายังไม่เคยพูดครับ
ท่านนายกครับตอนนี้ท่านทักษิณ ออกแถลงการครับว่าถูกปล้นวันนี้ไม่ใช่วันของผม แล้วก็จะเดินหน้ายื่นศาลอุทธรณ์ศาลโลกครับ
ครับก็ถ้าคิดว่าสามารถทำได้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านครับ
ครับในกรณีที่มีผู้ใหญ่ของบ้านเมืองบางคนพยายามออกมาวิพากษ์วิจารณ์ศาลว่าตัดสินตามคำสั่งของคณะปฏิวัตินะครับท่านมองครับ
อันนี้ศาลอาจจะต้อง มีหน้าที่ในการ ชี้แจงในส่วนของท่านบ้างนะครับ ผมก็เพียงแต่ยืนยันว่าผมมองไม่เห็น นะโดยเฉพาะจากคำพิพากษาเมื่อวานนี้ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมมองไม่เห็นว่าคำพิพากษาเมื่อวานนี้เนี่ย มันมีแรงจูงใจทางการเมือง แล้วศาลท่านเนี่ยจะมาทำเพื่อการเมืองทำไม ถ้าเป็นศาลการเมืองอย่างที่พูดกันนะครับท่านไปดูในต่างประเทศในกรณีที่มันเป็นศาลการเมืองเนี่ยไม่มาแจกแจงเหตุผลแล้วก็ไม่พยายามดูให้ครบทุกด้านแล้วคำตัดสินที่ออกมาก็ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายอย่างนี้แหละครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับส่วนคนไม่พอใจจะพูดอย่างไรเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้นะครับแต่ว่าต้องไม่ละเมิดอำนาจศาลด้วยครับ
ผมชิงชัยรุ่งอโภจากหนังสือพิมพ์บ้านเมืองนะครับ จากผลคดีเมื่อวานนี้มันมีประเด็นที่ศาลชี้ชัดไปว่ามีการใช้อำนาจหน้าที่รัฐโดยมิชอบ ทั้งอดีตนายกอดีตรัฐมนตรีแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยจะมีแนวทางการดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรและจำเป็นไหมต้องตั้งคณะกรรมการมาพิจารณาความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา
ผมคิดว่าคงไม่มีความจำเป็นจะต้องไปตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ความตั้งใจของผมก็คือว่า จริงๆแล้วเรื่องไหนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยหน่วยงานนั้นต้องเป็นผู้พิจารณา นะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมีการดำเนินการอย่างไร แต่อีกส่วนหนึ่งที่คงจะต้องดำเนินการก็คือ ก็ต้องขอคำแนะนำของกฎทางทางกฎหมาย ซึ่งผมคิดว่ากรณีนี้เนี่ยอัยการ น่าจะเป็นหน่วยงานซึ่งต้องให้ความเห็นเพราะว่าถ้าพูดกัน แบบพื้นๆนะครับก็บอกว่าอัยการก็เหมือนทนายของแผ่นดิน นะเมื่อศาลท่านพิพากษามาว่ามันมีข้อเท็จจริงที่ฝ่ายแผ่นดินได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับอัยการก็ต้องแนะนำว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร